ข้อดีหลังใช้เจ้าตัว Oppo A สาม X ในปี สองพันยี่สิบห้า กับมือถืองบที่พีทำการซื้อมา สองพันเจ็ดร้อย บาท พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เนาะ บางครั้งราคาอาจจะขึ้นจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ มาดูว่าข้อดีที่พีเจอเป็นอย่างไรบ้างนั่นคือเรื่อง body ครับ body มีความสวยงามในการออกแบบตัวโมดูลกล้องเนี่ยทำการสกรีนฝาหลังออกมาได้อย่างสวยสดงดงามผม ด้านตัว body เนี่ยสามารถป้องกันในการตกกระแทกผ่าน เอส จี เอส ห้า ดาวผมตัวนี้บอกว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับผมนี่ครับดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ ด้านข้างสามารถสแกนมือที่ปุ่ม power เดี๋ยวผมแล้วก็ตอนนี้ผมมีปุ่มลดเสียงเสียงลำโพงหนึ่งตัว แต่สามารถปรับตัว volume ได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยว่าลำโพงให้มาจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งแบตถือว่าอึดมาก พี่ไม่ได้ชาร์จแบตมา สอง วันแล้วในการใช้งานแบตถือว่าอึดจริงครับ กับตัวนี้เป็นพอร์ต Type C ในการชาร์จ คือ support fast charge เป็น SuperVOOC ตัวนี้ผมให้มาคือ สี่สิบห้า วัตต์ คือเป็นมือที่งบไม่เกิน สามพัน แต่ให้มาในการชาร์จถึงตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก กับตัวนี้พีใช้งานมา fast charge คือเร็วจริงครับ หน้าจอสีสันคือสวยงามมาก หน้าจอผมในการ touch ให้มาคือเป็นหน้าจอในการ touch อยู่ refresh คือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ นี่ คือ refresh ให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ในการ touch ในการกดบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาครับ work จริงๆครับ หน้าจอสู้แสงคือ พัน nit ครับนี่ครับเป็นหน้าจอที่สามารถใช้งานในการถ่ายรูปในที่กลางแจ้งหรือว่าใช้ที่กลางแจ้งตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากครับผมซึ่งพี่ผมใช้รุ่น base model ผมตัวนี้แรมสามแรมสี่กิกนะผมบวกเพิ่มอีกสี่กิกได้นะผมกับความจุ หกสิบสี่นะผมซึ่งสำหรับพี่นะถือว่าเป็นตัวแรมที่เพียงพอจริงนะครับนี่ครับผมอันนี้คือ ซี พี ยู ซี พี ยู คือเร็วคือแรงจริงครับผมตัว Qualcomm Snapdragon หก เอส Gen หนึ่งครับซึ่งบอกเลยว่าแรงจริงกับแบตให้มา ห้าพัน นะครับผม หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เล่นเกม อาร์ วี เนาะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ต่อการลดนะผมตัวนี้ของเล่นเวลา สิบ นาที ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือสุดจริงครับนี่กล้องหลังผมให้มา แปด ล้าน แต่สามารถดันพิกเซลของกล้องได้ถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าผมให้มาคือกล้องหน้าแบบ ห้า ล้าน แต่สามารถดันรูปภาพอันนี้ให้ถ่ายถึง สามสิบสอง พิกเซลด้วยกันผมบอกเลยว่าสุดจริงในการถ่ายรูป ซึ่งพีไปถ่ายรูปมารู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะนี่ครับให้ดูเลยว่ารูปภาพที่พีไปถ่ายมานะครับครับผมสีสันของรูปภาพที่ไปถ่ายมา สาม สี่นี่ครับผมสีสันของรูปภาพที่ไปถ่ายมาบอกเลยว่ากล้องหน้า ห้า ล้านสามารถดันได้สูงสุดคือ สามสิบสอง ล้านพิกเซลถือว่าให้มาสุดจริงครับผมตัวนี้พี่ใช้งานมาบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ the best มากนี่ครับกล้องหลังก็ skin tone ถือว่าดีพอตัวผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมวิดีโอก็สีสันในการทำหมวด Beauty ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง พี่ชอบมากในการถ่าย สาม สอง ดูผมในการซูมครับ รู้สึกว่าตัวนี้ซูมได้อย่าง perfect จริง ลำโพงตัวนี้ให้มาเป็นลำโพงหนึ่งตัว แต่สามารถขับเสียงออกมาในการปรับตัวนี่ครับ volume ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถือว่าลำโพงหนึ่งตัวมาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
ดูครับผมว่าเสียงเบสออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ วันนี้พีก็มาสรุปในการที่พีทำการสรุปข้อดีใน สาม นาทีผมเพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ